สมมุติว่าวันนี้คุณทองดีอายุ สี่สิบห้า ปี อยากจะ DCA ใน NASDAQ ร้อยค่ะครูเดือนละ ห้าพัน บาท และคาดว่าจะเกษียณตอนอายุ หกสิบ ค่ะ คุณทองดีจะมีเงินเท่าไหร่อ่ะสามล้านสามโอ้ยคุณทองดีคาดหวังนะ แถวแถวสามล้านสามคำถามก็คือนะ ถ้าคุณเป็นคุณทองดีจริง ๆ คุณมั่นใจไหมว่าไอการลงเงิน ห้าพัน ของคุณเนี่ย มันจะพาคุณไปสู่สามล้านสามหรือมันไม่จริงวะ ผลตอบแทนในอดีตของ NASDAQ ร้อยให้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีนะ แต่มันก็ไม่ได้การันตีว่าในอนาคต NASDAQ ร้อยจะให้คุณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีนั่นหมายความว่าไง หมายความว่าคุณอย่าลงทุนแบบ DCA แบบหลับหูหลับตา เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณใช้เทคนิค DCA คุณก็ต้องคอยตรวจสอบการลงทุนของตัวเองเช่นเดียวกันเนาะ ผ่านไป ห้า ปีนะ จากอายุ สี่สิบห้า มาอายุ ห้าสิบ แล้ว DCA เดือนละ ห้าพัน บาทจริง คาดหวังผลตอบแทนแถวๆ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีเนาะ ระยะเวลาผ่านไป ห้า ปีก็แค่ หกสิบ เดือนจริง พอร์ตคาดหวังของคุณควรจะมีมูลค่าแถวๆ สี่แสนสี่ ดังนั้นหมายความว่าไง หมายความว่าถ้าคุณทองดีเนี่ยวันนี้นะคะ DCA ห้าพัน บาทไปทุกๆเดือนนะ ระยะเวลา ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ย ตอนเราอายุ ห้าสิบ เนี่ยเรากดเครื่องคิดเลขหน่อยซิเนาะว่าพอร์ตการลงทุนของเราเนี่ยใกล้เคียงกับ สี่แสนสี่ หรือเปล่า ถ้ามันได้ สี่แสนห้า หรือ สี่แสน เอาใกล้ๆกันไม่เป็นไรเนาะ ก็แปลว่าตลาดมันมีความผันผวนได้นะ นิดๆหน่อยๆ มันก็โอเค แสดงว่าเรายังอยู่ใน track จริงไหมเรายังอยู่ในเส้นทางของการไปสู่เป้าหมายการเกษียณของเรา แต่ถ้าผ่านไป ห้า ปีแล้วเหมือน แอล ที เอฟ อะผ่านไป ห้า ปีแล้วการที่คุณ DCA เดือนละ ห้าพัน ห้าพัน เนี่ย แต่พอร์ตคุณน่ะมีมูลค่าแค่ สองแสน กว่า หมายความว่าไง หมายความว่าคุณต้องทบทวนแล้วนะ ว่าไอ้ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ดัชนี NASDAQ ร้อย ที่เคยฟังครูเนี้ยนะอีก ห้า ปีเนี่ย มันยังให้ผลตอบแทนได้ดีแบบที่เราควรจะเป็นหรือเปล่า เอ๊ะครูคะหรือว่าจุดในการลงทุนแบบ DCA มันยังไม่ใช่จุดที่ดีที่สุด หรือวิธีการ DCA มันอาจจะไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องสำหรับเรานะครูถึงบอกเสมอไงว่าคุณเข้ามาลงทุนใหม่ๆอ่ะคุณฝึกวินัยด้วยการ DCA ก็จริง แต่ครูจะบอกเลยว่าถ้าคุณลงทุนไปสักพักแล้ว วิธีการ DCA ไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุด ที่จะทำให้คุณรวยจากการลงทุน แต่ถ้าคุณรู้จุดเข้าจุดออกหรือว่าถ้าคุณประเมินมูลค่าของ NASDAQ ร้อยได้ คุณประเมินมูลค่าของหุ้น คุณประเมินมูลค่าของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ได้อะการลงทุนของคุณมันจะมีประสิทธิภาพมากกว่าการ DCA เยอะมากๆ ครูคะ NASDAQ ร้อยที่ครูบอกว่าแพงอะมันก็อาจจะไม่ลงมาเลยก็ได้ครูอ่ะไม่เชื่อไม่เชื่อลองซื้อดู แล้วลงไหมลง ยังไงมันก็ต้องลง มันไม่มันไม่มีสินทรัพย์ไหนหรอกที่ขึ้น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 ไปตลอดอะมันมีจุดกลับตัว มันมีจุดที่มันจะต้องย่อตัวลง มันต้องรอ มันต้องรอผลประกอบการเพื่อที่จะไปดันมูลค่าตลาดให้มันสมเหตุสมผล